ข่าวคุณสุรยุทธ์นะฮะ สรยุทธ์เนี่ย ที่เกี่ยวกับ ว่า ค่า PM 2.5 ของเชียงใหม่อ่ะขึ้นสูงไง ขึ้นสูงสุดแล้วก็ มีอาจารย์ด็อกเตอร์อะไรเขาเขียนว่าประกาศเตือน ว่าค่า PM 2.5 ขึ้น ระดับสูง ขอให้ประชาชนร่วมมือกันอย่าเพิ่งหายใจ อย่าเพิ่งหายใจเอามลภาวะเข้าไปก็กลายเป็นเรื่อง ร้องเรียนขบขันกันนะว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็แก้กันไม่ได้ พอแก้กันไม่ได้ ก็เป็นภัยของสุขภาพอะนะ แล้วมันก็เกิดขึ้นในหลายเมืองอะ แต่เชื่อไหมว่าผมเคยไปที่ ช่วงหนึ่งเคยไปที่พรรคหนึ่งอะนะที่เขาประกวดว่าแนวทางการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอะผมก็เลยไปเผื่อว่าจะมีอะไร แต่พอตหลังมาเราก็เรียนรู้มานะไปที่พรรคนั้นเราก็เสนอเรานะเราก็มั่นใจว่าไอเดียเราดีสุดเวลาคุยกับไอ้น้องคนนึง ไอ้น้องคนนี้ก็ ไม่ได้มีไอเดียดีหรอกก็คือ แต่ว่าสุดท้ายกลายเป็นว่าตัดสินให้น้องคนนี้ชนะ ว่าเป็นไอเดียดีตอนหลังผมถึงเข้าใจไงเข้าใจว่า ถ้าไอ้คนตัดสินมันไม่ได้รู้เรื่องอะไรอ่ะ มันไม่สามารถเข้าใจสภาวะที่ทางวิทยาศาสตร์อ่ะที่ใครก้าวหน้ากว่ากันอ่ะเหมือนเราเด็กอนุบาลอ่ะมาตัดสินข้อสอบประถมกับมัธยมมหาลัยอ่ะ มันไม่มีทางตัดสินรู้เรื่องหรอก ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยขี้เกียจ <laughs> ก็โอเคไม่เป็นไรเรานำเสนอแนวทางของเราอย่าให้ใครตัดสินดีกว่า เราก็มั่นใจว่าแนวทางของเราดีอ่ะเราก็มั่นใจเราก็นำเสนอของเรา ก็คือผมไปนำเสนอเรื่องนี้แหละการแก้ปัญหามลภาวะทางอากาศไงไอ้ PM 2.5 ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเสนอยังไงนะแต่ผมบอกว่ามันต้องต่อท่อออกมา คือผมบอกว่า พอเราสร้างสังคมเมืองอ่ะพอสังคมเมืองคนอยู่หนาแน่นน่ะสิ่งที่ คนผลิตออกมาน่ะเป็นมลภาวะของคน ก็คือผมบอกว่า สิ่งของเสียของเสียของสัตว์เป็นของดีของพืช ของเสียของสัตว์เป็นของดีของต้นไม้และของเสียของต้นไม้ ก็เป็นของดีของสัตว์ ของเสียของสัตว์ก็คืออย่างเช่นว่าของเสีย ต่างๆคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมทุกอย่างอ่ะต้นไม้ชอบ แต่ว่าของเสียของต้นไม้ก็คือขบวนการสังเคราะห์แสงของต้นไม้ได้ออกซิเจนออกมาเนี่ย จากขบวนการของการสังเคราะห์แสงอ่ะ ต้นไม้ไม่ชอบแต่ว่ามันเป็นของดีของสัตว์ก็คือสัตว์ชอบ มันก็เลยต้องเป็นการแลกเปลี่ยนกัน มันก็ต้องทำให้เกิดสมดุลนะแต่พอตอนหลังพอมนุษย์มาอยู่รวมกันน่ะอยู่รวมกันหนาแน่นเนี่ยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยก็เป็น10ก็เกือบ10 ล้านแล้วอ่ะ ก็ของเสียก็คือการเผาไหม้การอะไรเนี่ยก็เป็นของเสียทั้งหมด แต่ว่า พอมันเป็นเรื่องของน้ำใช่ไหมก็คือกรุงเทพก็มีการลำเลียงน้ำเข้ามาจากนอกเมืองอะนะ โดยระบบประปาเนี่ยก็คือเอาน้ำดีมาให้คนกรุงเทพใช้ และพอได้น้ำเสีย คนกรุงเทพใช้เสร็จก็กลายเป็นน้ำเสียแหละน้ำเสียก็มีระบบท่อมีระบบอะไรลำเลียงไปบำบัดบ้างอะไรบ้างออกไปนอกเมือง แต่เราทำเฉพาะแค่น้ำไงแต่ปัจจุบันเนี่ย มันเป็นเรื่องของอากาศไง คำถามก็คือพอมันเกิดมลภาวะในเมืองเนี่ยเราจะลำเลียงอากาศจากข้างนอกเข้ามาได้ยังไงเนี่ยเราไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย เราไม่เคยคิดเราไม่ได้เตรียมผังเมืองมาสำหรับเรื่องนี้ ก็คือมันต้องมีอุโมงค์ก็คือมันควรจะเริ่มมีอุโมงค์ที่ไปที่กลางเมืองแล้วก็ดูดลมจากนอกเมืองอ่ะเข้ามา ก็คือนอกเมืองมันก็เป็นทุ่งเป็นป่าเป็นอะไรใช่ไหมยิ่งออกห่างจากตัวเมืองเท่าไหร่มลภาวะก็น้อยไงเราก็ต้องดูดลมจากนอกเมืองเข้ามา แล้วโดยเฉพาะเป็นไปอยู่ที่กลางเมืองอะนะ แล้วพอเราปล่อยลมใหม่เข้ามาเนี่ยมันจะยกระดับ ก็คือผมเข้าใจว่ามวลน่ะมันจะเป็นเหมือนฟิล์มที่มันเชื่อมกันน่ะพอมันมีการยกระดับ อากาศใหม่เข้ามาแทนที่อากาศเก่ายกขึ้นน่ะมันก็จะยกขึ้นทั้งแผงเลย มันก็จะยกขึ้นทั้งแผง สรุปก็คือผมก็เสนอเข้าไปว่าอย่างกรุงเทพกับเชียงใหม่เนี่ยก็ต้อง ต่อท่อไปนอกเมืองแล้วก็หลังจากนั้น มันใช้ได้สองระบบระบบแรกก็คือใช้พัดลม ก็คือจากท่อเดียวออกไปนอกเมืองท่อเดียวก็แยกออกเป็น2เป็น4เป็น8เนี่ยแล้วก็พัดลมนอกเมืองเนี่ยเป็นพัดลมดูดเข้า ส่วนพอไอ้ท่อนั้นเนี่ยเข้ามาอยู่กลางเมืองเนี่ยเราก็สามารถขยายเป็น2เป็น4เป็น8พัดลมที่ ไอ้พัดลมเนี่ยเป็นพัดลมดูดออก ก็คือแบบนี้มันก็จะเร่งการดูดลำเลียงลมเข้ามา ลำเลียงลมจากข้างนอกเมืองที่ไม่มีมลภาวะเข้ามาแล้วก็ยกมลพิษให้ลอยขึ้น อันนี้คือ วิธีการใช้ลมดูดนะ แต่มีอีกวิธีหนึ่งก็อาจจะถ้าเราไม่สามารถใช้ท่อใหญ่ได้เราใช้ท่อโลหะเนี่ย เราอาจจะใช้ระบบปั๊มก็คือเหมือนกับ เหมือนมีเครื่องอัดลมอ่ะอยู่นอกเมืองดูดลมข้างนอกเมืองมาแล้วอัดมาตามปั๊ม อัดมาตามท่อโลหะแล้วก็ปล่อยสู่เนี่ยแหละปล่อยอากาศใหม่เข้าไปในเมืองนะ ก็โอเคไอ้เรื่องนี้เราทำได้ทั้งสองแบบก็คือจะเอาอากาศจากทะเลก็ได้ถ้าไม่มีป่าเราก็เอาอากาศออกจากทะเลอากาศในทะเลก็สดชื่นดีก็ลำเลียงเข้ามา ครับอันนี้ก็น่าจะเหมือนเชียงใหม่เนี่ยเชียงใหม่มันเป็นแอ่งไง แล้วพอควันจากภูเขาลงมามันก็ลงมาที่แอ่งมันมวลมันหนักมันเป็นคาร์บอนมวลหนักมันก็อยู่ที่แอ่งก็แช่อิ่มใช่ไหมแต่ถ้าเราต่อท่อจากเชียงใหม่ออกมานอกเมืองอ่ะแล้วก็ จะใช้แบบ ถ้าเป็นท่อเล็กเป็นท่อโลหะเราก็ใช้แบบปั๊มแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ ท่อที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยท่อที่ใหญ่ขึ้นเราอาจจะใช้พัดลมดูดอากาศ แยกพอไปถึงนอกเมืองจากท่อเดียวนะแยกออกเป็นประตูหลายทาง ดูดลมเข้ามาแล้วก็ดูดลมออกไปเร่งอ่ะ ก็จะสามารถลำเลียงลมเข้ามาที่กลางเมืองอ่ะแล้วมันจะยกระดับอากาศขึ้น ก็เสนอเป็นไอเดียนะฮะเพราะไม่งั้นฟังไปแล้วก็ <laughs> มีแต่หดหู่อ่ะฟังไม่รู้กี่ปีก็ไม่มีแนวทางแก้ระยะยาวเลย โอเคครับ